ยงยงยงตะวันส่องลำแสงแจ้งแล้ว มันใสดังแก้วที่ปลายถาดเจ้าลำปางหลวง ยกมือไหว้สาตึงบุปผาดอก
ปภ.นำทัพเด็กลำปางเขลางนคร สร้างสรรค์สังคมไทยให้ลือไกลปลอดภัยอย่างยั่งยืน ท่ามกลางหมู่ชนในสังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์ เด็กคืออัญมณีทรงคุณค่าแห่งจักรวาล ปภ.นำทีมโดยสำนักงานปภ.จังหวัดลำปาง สานพลังผู้ใหญ่ใจดี ทั้งจากศูนย์ปภ.เขต 10 ลำปาง พี่ๆอปพร และบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน จัดทำโครงการเสริมสร้างศักยภาพเยาวชน
เรา มาอยู่กัน2 วันนี้เราได้อะไร
ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หลักสูตร ยุวอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรือยุวอปพร โดยใช้แนวทางการจัดการความเสี่ยงจากภัยพิบัติ โดยอาศัยชุมชนเป็นฐาน Community Based Disaster Risk Management หรือ CBDRM สร้างการรับรู้ รู้เท่าทันภัย และเสริมสร้างความปลอดภัยรอบด้านในสถานศึกษา หรือ School Safety ให้แก่น้องๆ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ณ โรงเรียนอนุบาลเกาะคา น้ำตาลอนุเคราะห์ ตำบลศาลา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง กิจกรรมในโครงการมุ่งเน้นการเรียนรู้ที่ให้เด็กเป็นศูนย์กลางหรือ Child Center และให้เด็กมีส่วนร่วมในการคิดวิเคราะห์และแยกแยะแบบระยะประชิด โดยในวันแรกเป็นกิจกรรมสร้างการรับรู้การจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัย การจัดเตรียมสิ่งของดำรงชีพ การสำรวจและประเมินความเสี่ยงภัยในสถานศึกษาและชุมชนรอบข้าง และสนับสนุนการรู้เท่าทันภัยจากการมีทักษะคิดเอาชีวิตรอด และสามารถให้ความช่วยเหลือผู้อื่นจากภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัย แผ่นดินไหว และอุบัติภัยจากการจมน้ำได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย สำหรับกิจกรรมในวันที่ 2 มุ่งเน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อดึงศักยภาพผู้เข้าร่วมโครงการ ในรูปแบบ SBDRM Workshop หรือ School Based Disaster Risk Management เพื่อจัดทำและฝึกซ้อมแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในสถานศึกษา เรามาฟังความในใจของน้องๆ ยุวอปพรเมืองลำปางกันบ้างครับ
โครงการนี้ได้ประโยชน์อะไรบ้างไหมครับ
สร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองและผู้อื่นครับ
สนุกไหมครับ
สนุกมากครับ
จะเข้าเรียนอีกไหมครับ
อยากเรียนครับ
สวัสดีครับ เป็นผู้ชายว่ายังไง
ได้ความสนุกความรู้ค่ะ เวลาเกิดแผ่นดินไหว เกิดไฟไหม้อะไรเราก็จะได้ช่วยคนรอบข้างได้ทัน ช่วยผู้ปกครองได้ทันค่ะ
ได้ไปบอกพ่อแม่ให้รู้เรื่องราวค่ะ
การซ้อมหนีแผ่นดินไหวครับ การป้องกันการช่วยคนจมน้ำครับ
โครงการนี้ให้ประโยชน์อะไรกับหนูบ้างครับ
จะได้ให้ประโยชน์แก่เพื่อนๆเวลาเพื่อนๆเวลามีภัยจะได้บอกเพื่อนๆว่า อะไรทำอะไรยังไงที่ไหนอะไรยังไง แล้วก็จะได้เอาไปบอกพ่อแม่เพื่อได้รับความรู้ ครับ
ยุวอปพร เครือข่ายเยาวชนสู่การพัฒนาสังคมไทยให้ปลอดภัยอย่างยั่งยืน Empowering the Next Generation for Resilient Future
โฮซาวิมาคิชคุณพลจุติวัฒน์ทิมจินมุกชัยรงค์นัตกิจสุรชัย เยชาวัฒน์อาชีลากรจากทีมสุบีเอ็นวัจิตุรุบีเอ็นวัจิตุ
ฝากกับแสงจันทรา บอกเธอทุกราตรี ฉันคนนี้ยังรักเธอเสมอ ฝากหมื่นล้านดวงดาว ช่วยคุ้มครองเธอ เราคงได้เจอสักวัน